พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ครั้งหนึ่งก็คือถ้ามันเกินร้อยหนึ่งขึ้นไปแปลว่าการเติบโตของ Export เนี่ยจะเป็นสอง digit ทันที ถ้าการเติบโตของ Export เป็นสอง digit เนี่ยมันก็จะทำให้ จี ดี พี เนี่ยน่าจะอยู่เกิน สามจุดห้า ถึง สี่ เพราะว่า Export เป็น หนึ่ง ใน ห้า ของโมเมนตัมหลักของ จี ดี พี อันนี้ก็เป็นการอธิบายที่ง่ายที่สุด แต่ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเดี๋ยวทุกๆ ครั้งที่เราออกเป็น EXIM Index เราก็จะบอกแล้วว่าอะไรโตบ้าง สมมุติว่าเมื่อกี้ถ้าดูใน EXIM Index เราจะเห็นว่าไตรมาสที่ สาม จะเติบโตประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มานั่งดูว่าไส้ของไตรมาสที่ สาม หรือว่าทั้งปีที่มันจะเติบโตประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรโต สินค้ากลุ่มไหนโต อุตสาหกรรมไหนโต อะไรขายดีขายได้ แต่ถ้าเกิดดูในสไลด์ที่เดี๋ยวเขาจะให้ทุกคนก็จะเห็นว่าสินค้าพลังงานกับอาหาร คือที่มาของการเติบโตของ Export เพราะว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถที่จะดูแลในเรื่องของการกินอยู่ของมวลรวมคนทั้งโลกได้ของ Exim เนี่ยที่มีเม็ดเงินลงทุนกว่า สองพัน ล้าน ยังไม่มีใครเป็นหนี้เสีย อย่างที่ผมบอกว่าเสน่ห์ของประเทศเมียนมาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาปิดประเทศมาเป็นระยะระยะ ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถปรับตัวเข้าสู่โมเมนตัมจริตในการดำเนินงานทางนโยบายของประเทศเขาได้ พอเราปรับตัวได้แล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร สมมุติบริษัท เอ บี ซี อยากจะไปลงทุนในประเทศพม่า ส่วนใหญ่บริษัท เอ บี ซี พวกนี้คือมีบริษัทแม่อยู่ในประเทศไทยชำระตรงนั้นไม่ได้ คุณก็ไปเก็บกับแม่ ก็แม่อยู่ที่สีลมอ่ะเพราะฉะนั้นลูกจ่ายไม่ได้แม่ในสัญญาเงินกู้เนี่ยแม่มีหน้าที่คือจ่ายแทนลูกอยู่แล้ว ในช่วงที่ลูกไม่ใช่ไม่มีตังค์นะ มีตังค์แต่จ่ายไม่ได้ แม่ก็จ่ายให้ก่อน อันนี้ก็เป็นท่าหนึ่งว่าทำไมหนี้มันถึงไม่เสีย เพราะว่าใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ไปลงทุนที่พม่า แม่ก็อยู่ที่ประเทศไทย อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง สินค้าส่วนใหญ่เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า Exim เหมือนเล่นหุ้น พอร์ตของเราเนี่ยเป็นพอร์ตที่อยู่กับอุตสาหกรรมพลังงานเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมพลังงานวิธีการตามเก็บหนี้ของอุตสาหกรรมพลังงาน อันนี้อธิบายพี่ๆเลย มันจ่ายหนี้กันด้วยการจ่ายค่าพลังงาน ซึ่งหน้าที่ของแบงค์ทุกแบงค์มีท่ามาตรฐานเดียวกันคือเปิด Account ในการ settle วงเงิน ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย หลังจากที่เอาเงินจากคนซื้อจ่ายให้กับคนขายไว้ในบัญชีหนึ่งบัญชีที่เปิดไว้เป็นบัญชีกลาง แบงค์ทุกแบงค์มีหน้าที่ดูว่าเข้ามาร้อยบาท เป็นส่วนต้นและดอกของตัวเอง ยี่สิบ บาท เก็บไว้แล้วทอนให้กับผู้ขายพลังงาน แปดสิบ บาท อันนี้ไม่อยู่ใน list ของแบงก์ชาติเนาะเพราะมันคือการซื้อขายเห็นไหมมันไม่ได้เป็นการใช้หนี้ แล้วอุตสาหกรรมที่พี่ๆไปกับผมมาทั้ง ซี แอล เอ็ม วี จะเห็นเลยว่า มุมของ EXIM Bank มีแต่เปิดโรงไฟฟ้า เพราะฉะนั้นธุรกรรมของ EXIM Bank มันคือการจ่ายค่าไฟไปมา อี แกต ซื้อเขาเขาขาย อี แกต อี แกต ขายเขาทุกอย่างคือการซื้อขายเป็นปกติ การ settle วงเงินคือการเข้าไปหยิบเอาเงินที่เขาซื้อขายกันและเก็บส่วนที่เป็นต้นและดอกของตัวเอง อันนี้ไม่อยู่ในประกาศแบงก์ชาติ โอเค เพราะฉะนั้นในตะกร้าหนึ่งที่อยู่ที่ประเทศพม่าในทุกๆธนาคารคือพอร์ตโรงไฟฟ้าปลอดภัย ประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าทำไมหลายๆธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจของคนไทย รวมถึงรัฐวิสาหกิจไทยไม่ได้รับผลกระทบจากการประกาศของแบงก์ชาติ กับอีกอันหนึ่งก็คือคนพม่าเนี่ยห้าเสือพม่าเนี่ยที่เราเรียกว่าเจ้าสัวพม่าเนี่ยเขาชินกับการปิดประเทศ ให้ทายว่าเจ้าสัวพม่าเนี่ยส่วนใหญ่นิติบุคคลของพวกเขาจดกันอยู่ที่ไหน กรุงเทพกับสิงคโปร์ประเด็นก็คือเจ้าสัวพม่าเขามี partner กับคนไทย แล้วก็เป็นลูกค้า Exim เนี่ยเขาจ่ายหนี้เนี่ยเขาจ่ายที่ไหน กรุงเทพกับสิงคโปร์ เห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น lesson learn ของพวกเรา แล้วก็อันนึงเนี่ยอย่างที่ผมเคย confirm กับพี่ๆอ่ะพม่าไม่เคยเบี้ยวหนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิติบุคคล หรือเป็นเรื่องของภาครัฐ ความเชื่อมั่นของเรากับพม่ามันมีมายาวนาน แล้วผมคิดว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่เขาบอกแล้วว่ากลางปีหน้าจะมีเลือกตั้งทั่วไป เขาขอปิดบ้านเคลียร์บ้านเท่านั้นเอง แล้วมันก็จะรีซูมเข้าสู่สภาวะปกติ เรายังมีความเชื่อมั่นในพม่าอยู่ครับ ไม่กังวลคือเนื่องจากว่าผมใส่เสื้อยืดตัวนี้อ่ะมันก็เลยต้องสะกดจิตตัวเองว่าไม่กังวลจริงๆอ่ะโคตรกลัวเลยกังวลไหมกังวล เมื่อกี้พูดถึงคนตัวใหญ่ คนตัวใหญ่ไม่กระทบไอ้ที่กระทบเนี่ยคือคนตัวเล็กที่เขาเก็บของบางคนเนี่ยย้ายสำมะโนครัวไปทำธุรกิจที่พม่า แล้วเขาก็เป็นลูกหนี้ของเราที่เกิดจากรายได้ในประเทศพม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแม่อยู่เมืองไทย หลายๆเจ้าเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะพวกโรงการเมนต์นะครับที่ไปทำพวกเสื้อยืด โรงที่ไปทำรองเท้า ธุรกิจที่ไปขายของอุปโภคบริโภคขนมนมเนยในประเทศพม่า สิ่งที่เราช่วยเขาตอนนี้ก็คือจากเดิมที่ต้องจ่ายหนี้เราทุกเดือน ก็ขยายไปเป็น เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คือเราปรับเทอมการชำระหนี้ให้เขา โดยที่เราก็เหมือนกับแทงหวยอย่างหนึ่งก็คือบรรยากาศมันน่าจะกลับมาปกติ คือประกาศฉบับนี้มันไม่น่าจะอยู่ยาว แล้วก็เราก็เข้าใจประเทศพม่ามี reserve เป็น ยู เอส ดี เนี่ยประมาณ เจ็ดพัน ล้านเหรียญ reserve เขานะ วันนี้เขาต้องจ่ายหนี้เนี่ยประมาณปีละพันล้านเหรียญ มันเยอะไง แต่สิ่งที่เรากำลังจะแนะนำผู้ประกอบการตรงนั้นก็คือไม่ต้องจ่ายเป็นดอลก็ได้ บาทจ๊าดเห็นไหม นโยบายที่จริงๆ ถ้าเกิดพี่ๆจำได้ท่านอภิศักดิ์ที่ไปกับเราเราพูดถึงบาทจ๊าด settlement ตอนนี้มัน in effect แล้วนะ อย่างที่ผมบอกไงบาทมันเยอะในพม่า ประเด็นก็คือเก็บหนี้เป็นบาท บาทมาจากอะไร บาทมาจากการค้าชายแดน แล้วตั้งแต่ประเทศพม่าเขาปิดการซื้อของระหว่างเขากับเราเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าการปิดประเทศไม่ได้ทำให้เขาบริโภคของน้อยลง ก็เลยเป็นที่มาว่าเงินบาทเขาก็มีสะสมอยู่ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็กำลังกำลังจะหาบาทจ๊าด settlement มาเป็นตัวช่วยแทนที่จะเป็น ยู เอส ดี จาร์ดแล้วก็หยวนจาร์ดบาทจาร์ดหยวนจาร์ดก็จะเป็นเครื่องมือที่เราเอามาใช้แทน ยู เอส ดี จาร์ดประมาณพันล้านบาท ไม่ได้เยอะมาก แล้วด้วยความหนี้พันล้านเราสำรองไปเกือบ สามพัน ล้านผู้ประกอบการไทยเขาปรับตัว พอเขา balance port ของตัวเองเนี่ยมันก็เลยไม่ไปยึดโยงกับบ้านนู้นมากเกินไป บ้านนู้นเขาจะทำอะไรของเขาเนี่ยก็ทำไป มันมีผลกระทบอยู่แล้วล่ะ แต่มันอาจจะไม่ได้กระทบแรงเหมือนเดิม เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปอยู่ตรงนั้นหมดเลย ตอนนี้มันก็จะทำให้เห็นว่าบาสเกตของการ export จากไทยไปตรงนู้นเนี่ยมันยุบย่อลงมาเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จีนก็เหมือนกันจากเดิมที่เกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยุบย่อลงมาเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ผมว่าผู้ประกอบการไทยเริ่มบริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีขึ้น มันมีตั้งหลายมุมของโลกเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องของ growth pole วันนี้มันมีบางคนจน มันก็มีบางคนรวย เช่นตอนนี้เนี่ยตะวันออกกลางเขากลับมาอู้ฟู่แล้ว เราก็ขายตะวันออกกลาง แล้วความสัมพันธ์ก็เริ่มดีขึ้นโดยลำดับเห็นไหมมาเยี่ยมบ้านเราพาคณะนักธุรกิจพาเจ้าชายมา ผมว่าบรรยากาศมันดีขึ้น ไม่ต้องไปโฟกัสการค้าการลงทุนแค่โซนนั้น แล้วถามว่าตอนนี้อยากขายของยุโรปต่อไหม Winter is coming ก็ไม่ต้องไปขายมากเหมือนเดิม ก็ทยอยไปขายที่อื่นบ้าง สามทหารเสือเนี่ยพี่ๆทุกคนที่ให้สัมภาษณ์กันเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้ว เรามีจุดยืนเดียวกัน ใครจะขึ้นก็ได้ แต่ขอเป็นคนสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราก็ขอเป็น last man standing เหมือนพี่ใหญ่สองคนผมพูดไปแล้ว ผมก็เหมือนกันว่าก็ขอเป็นแบงค์สุดท้ายไม่ใช่ว่าจะไม่ขึ้นนะ ก็ให้คนอื่นเขาขึ้นกันไปก่อน แล้วเราก็ประคองให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นั่นคือ position ของความเป็นแบงค์รัฐ